สวัสดีครับผม Backpacker ที วี นะครับ และนี่คือรายการร้องเรียนทุกข์นะครับ และวันนี้นะครับเราได้รับ ข้อความมานะครับว่ามีชายผู้หนึ่งโดน creeper ระเบิดบ้านนะครับ และชายผู้นั้นก็อยู่กับเราในคืนนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเลครับ เชิญคุณเลครับ
ครับ
เข้ามาแล้วครับ
สวัสดีครับ
มานั่งก่อนครับ โอเคครับ คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นได้ไหมครับ
ได้ครับวันนั้นนะครับผมตัดไม้อยู่นะครับแล้วมันก็ ผมไม่รู้จากไหนครับผมเดินเข้าบ้านไปมันก็ระเบิดโอ้ไม่กูคันเลยครับผมก็งงครับผมก็หลับไปเลยช่วงนั้น
หอ น่ากลัวมากเลยนะครับ creeper เข้าถึงบ้านคุณเลยเหรอครับ
ครับจะตบให้มันดิ้นเลย
ใจเย็นๆครับ เราจับให้แล้วครับ ตัวนี้แหละครับ ใช่ตัวนี้ไหมครับที่ทำลายบ้านคุณอะ
ขอดูหน้าครับ ใช่ใช่ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และท่านผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพนะครับ จะมีภาพเหตุการณ์วันนั้นมาให้ดูนะครับ ไปชมกันครับ
โอ้สบายจริงเลย ไอ้ creeper บูม มันได้ไหมว่าจะตายเลยเลยส้นตีนไอ้ควายเอ้ยเหี้ยอะไรสัก ไอ้เหี้ยอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ย creeper หลุด เอ้ย creeper หลุด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว หนีแล้วคุณ คุณระวังตัวด้วย creeper มาแล้ว ทำไงดี ฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้มาเลย
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้
อ้า อ้า
กู